ระวังเกมนี้ประกอบด้วยประเพณีพื้นบ้านจีนดั้งเดิมมากมาย บางฉากอาจมีเรื่องราวแปลกๆ และทำให้ตื่นตระหนก ซึ่งอาจสร้างความไม่สบายใจแก่ผู้เล่น เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเล่นภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง ขอแนะนำให้ผู้ที่เป็นโรคหัวใจป่วยทางจิต ความดันโลหิตสูง สตรีมีครรภ์ควรเกา และผู้ไวต่อการตื่นตระหนก หวาดกลัว หรือตกใจง่าย ออกจากเกมทันที ไม่ออกหรอก แค่นี้เอง โอเค ยืนยันการเล่น นอนยันเลย สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมวิวาห์ใบสั่งตายนะครับ ซึ่งมีหลายภาคมาก เป็นเกมแนว point and click นะครับ แล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องแบบเป็นฉากๆนะครับ แน่นอน point and click ก็คือคลิกมั่วนั่นแหละ เป็นเกมแนว puzzle ซึ่งแน่นอนผมถนัดมากๆ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับ ไอที่เห็นหลายๆเกมผ่านมา อันนั้นคือผมแค่แกล้งนะ แค่แกล้งแบบหลงลืมๆ โอ้ทำไม่เป็นนั่นนี่นู่นอ่ะ จริงๆผมก็ชอบแนวนี้นะครับ อันนี้คือเล่นแนวแบบพักสมองหน่อยก็คือแบบเล่นเกมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนท่านผู้ชมที่เห็นว่าคำว่าเล่นต่อตรงนี้นะครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพนะครับ คือผมเล่นไปจนจบ เขาเรียกอะไรนะ ฉากหนึ่งแล้ว ปรากฏว่ามาดูที่ตรงอัด เอ้า ลืมกดอัด <laughs> เล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมง จริงๆฉากแรกเนี่ย คนบางคนอาจจะเล่นแค่ประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะครับ แต่ผมปาไปเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ แถมยังมีแอบดูเฉลยด้วย นิดนึง หมายถึงว่าในเกมมันมีเฉลยให้ ผมกดไปทีนึงด้วย โอเค คิดซะว่ายังไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีบผ่านฉากแรกไป เพราะว่าผมเก่ง ไม่ใช่หรอก <laughs> ก็เล่นไปแล้ว โอเค เริ่มเกมกันใหม่ดีกว่า ไป รีเซ็ตการบันทึก ใช่ครับผม เพราะผมนี่เล่นครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆ พอลองนึกดูแล้ว การรู้จักกันของผมกับโมฉีนั้นน่าสนใจจริงๆ ตอนที่พ่อแม่ของผมได้ขอให้ไปพบกับภรรยาที่จะแต่งงานกันในอนาคต ผมรีบปฏิเสธเสียงแข็ง นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ยังมีการคลุมถุงชนอีกเหรอ หลังจากที่พ่อแม่ตายไป ผมจึงได้ไปเยี่ยมครอบครัวที่พ่อแม่มั่นหมายไว้ให้สมปรารถนาของท่าน แต่แล้วผมก็ต้องเสียใจ เสียใจที่ไม่มาให้เร็วกว่านี้ และรู้จักเธอเร็วกว่านี้ ความรักของเรามันไม่เกี่ยวอะไรกับพรหมลิขิตของพ่อแม่ มันเป็นแค่รักแรกพบ เผลอแป๊บเดียวเราก็อยู่ด้วยกันมา5 ปีแล้ว และวันนี้เป็นวันที่ความรักของเรามันผลิบานเต็มที่ ปวดหัวจริง ช่วงนี้ฉันมักจะมึนหัวบ่อยๆ ต้องเป็นเพราะเหล้าของเพื่อนแน่ๆ หายใจเข้าลึกๆ ต้องไม่ทำขายหน้าในวันรับเจ้าสาวเด็ดขาด ก็คือเหมือน นิงจือฝูคือตัวเอกเนี่ย ก็คือน่าจะอยู่กับคู่มั่น ใช้ว่าคำว่าคู่มั่นได้ไหม ชื่อโมฉีนะครับ ก็แต่วันนี้เขาจะแต่งงานกันอะไรอย่างนั้นน่ะ นี่ครับ มันเป็น point and click ครับผม แปลกจังเมื่อกี้เสียงคนเต็มเลยตอนนี้คนหายไปไหนหมดแล้วนะอำกันเล่นปะเนี่ยพวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านเพื่อแกล้งเราหรือเปล่านะ ผูกเชือกตายไว้ต่างหากต้องเป็นความคิดของโมชิแน่คงต้องหาอะไรสักอย่างที่สามารถตัดเชือกได้มันซ่อนอยู่ที่ไหนนะ เนี่ยมันก็จะสอนเรานะครับว่านี่มันมีคำแนะนำนะคือเฉลยนั่นแหละ โมชิชอบซ่อนสิ่งของภายในภาชนะดังนั้นสิ่งของสำคัญมักจะถูกวางในตะกร้าไม้ไผ่ลานบ้าน มันก็จะใบ้เรานะครับว่าให้ไปหานี้ นี่ไง มีคำแนะนำด้วย กรรไกรไม่คมมากแต่ก็ยังใช้ได้ใช้สำหรับตัดเชือกประตูหน้าบ้านก็คือเอาไปตัดที่อื่นไม่ได้ครับต้องไปตัดเชือกประตูหน้าบ้านเท่านั้นกรรไกรนี้สร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> นี่ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเกม โมชิในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วผมรู้สึกเหมือนฝันเลยแล้วตอนแรกบอกว่าอยู่ด้วยกันมา5 ปีงงเหมือนกันอันเนี้ย เชิญเจ้าบ่าวสาวเข้าพิธีไหว้ฟ้าดิน บทที่1 1คำนับฟ้าดิน เห็นเท้าด้วย 2คำนับพ่อแม่ อุ้ย ตกใจไปงั้นแหละ เกิดอะไรขึ้นทำไมแค่แป๊บเดียวฉากก็เปลี่ยนไปแล้ว 3คำนับกันและกัน ตอนแรกตกใจนะตอนนี้ไม่ตกแล้ว เหมือนแบบจิตใจแข็งแกร่งขึ้น เอ้าเมื่อกี้ <laughs> ลืมอ่านเลย แขกก็ไม่อยู่แล้วมือถือทำไมไม่มีสัญญาณละ บีบแขนตัวเองอย่างแรง เจ็บจังไม่ใช่ภาพลวงตาอำกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องพวกนี้แล้วต้องรีบหาโมชิให้เจอก่อน มันเริ่มยังไงนะ นี่เก็บเทียนครับผม แล้วก็ไอ้ตรงนี้จะมีแบงก์กงเต็กฉีกขาดอยู่ฉีกขาด นี่ก็จะเป็นกล่องของสักอย่างถูกล็อกไว้เปิดไม่ได้ แม่เหมือนเคยเล่นมาก่อนเลยเนาะ พ่อแม่ของโมชิเสียชีวิตจากอาการป่วยเมื่อปีที่แล้วทำไมตอนไหว้ฟ้าดินถึงได้เห็นพวกเขานะหรือว่าเป็นเพราะอาการเมาค้างเลยเห็นภาพหลอน ไอ้ตอนแรกทำไมไม่เอะใจวะ ไม่เอะใจอะไรตอนที่แบบเป็นอย่างนี้ละ อันนี้ก็คงเป็นรูปพ่อเนี่ย รูปหน้าศพเต็มไปด้วยฝุ่น คนกระดาษที่เหมือนพิธีกรก็คือเป็นหุ่นกระดาษนะครับ นี่ครับเป็น point and click คือจริงๆเราต้องคลิกหาของอะไรเงี้ย นี่ไม่มี ไป อันนี้ เป็นรหัส 6 ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปหารหัสมาอ้าวเดี๋ยวนะคลิกออกไงวะ เตาอังโล่ปลอม ทำมาจากผ้าสีแดงและไดร์เป่าผม ไพ่นกกระจอกพวกนี้เหมือนจะจงใจวางไว้ที่นี่ จงใจวาง นี่ครับ เป็น puzzle นะ โอเค2 3กับอะไรไม่รู้2เอ๊ะ2 3หรือ3 2นะ เอา3 2แล้วก็เปิด กุญแจที่พบใน กล่องไพ่นกกระจอก แล้วก็ไปไหนนะ อาหารบนโต๊ะนี่เป็นกระดาษหมดเลยอะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย คือทุกอย่างทำมาจากกระดาษนะครับ อะไรตกอยู่ที่พื้น ไม้ขีดไฟเหลืออยู่ไม่กี่ก้าน คนกระดาษอีกแล้วหนิงชื่อฝูลองเอาคนกระดาษออก แปลกเกินไปแล้วทำไมคนกระดาษถึงหนักกว่าหินล่ะออกแรงขนาดนี้ยังไม่ขยับเลย แป้งกาวกาวสมัยก่อนมักใช้ติดกระดาษก่อน เอา แล้ววันนี้เหมือนนี่ครับมันจะมีสัญลักษณ์บอก อ๋อเดี๋ยวผมลืม นี่ หนังสือนะครับมันมีตัวหนังสือ กำกับตัวเลขไว้ เหมือนเป็น รหัสนั่นแหละ คือตอนแรกก็ <laughs> ผมใช้เวลานานเหมือนกันนะโคมนี้อ๋อจุดไฟจุดไฟ นี่จุดไฟครับผมแล้วก็จุดไฟ อันนี้ไม่มีเทียนเพราะฉะนั้นเราเอาเทียนใส่ไปก่อนแล้วเราก็จุดไฟ นี่ครบแล้วครับส่วนอันเนี้ย ผมแอบขี้โกงนิดนึงโดยการที่ผมถ่ายรูปไว้อุ๊ย เดี๋ยวนะจำไม่ได้เลยนะว่าตัวเลขมันคืออะไรบ้าง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น เลข5นะครับ5 2อันนี้527นะครับ1 1อะไรอะ527139นะครับนี่เห็นไหม ความจำผมดีความจำผมดี เอาเลย <laughs> 5 2 7เอ้าเมื่อกี้ก็1แล้วนี่1 3 9เรียบร้อยครับ เราเจอซองอั่งเปาเปล่าครับหยิบออกมาไม่ได้นะครับ ซึ่ง ต้อง เอากาวไปแปะแบงก์กงเต็กนะครับ คือไม่รู้ทำไมไอ้ซองอั่งเปาน่ะถ้าไม่ เอาแบงค์ใส่แล้วก็ ไม่สามารถหยิบออกมาได้งงเหมือนกัน ทำ <laughs> ไมต้องไปมีคำถามอะไรกับอันนี้ด้วย หยิบออกก่อน อันนี้ต่อจากตรงมุมก่อนจะง่ายนะครับไอ้พวกที่มันเป็นจิ๊กซอว์พวกนี้เอาแล้วไปดึงออกมาทำไมรู้ นี่ easy แบงก์กงเต็กนี่แปะกาวเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปใส่ตรงอังเปา เอา ซุป ส่วนเสื้อนี้ไม่รู้เอาไปทำไม งงเหมือนกัน แล้วตรงนี้มันจะมีตรงรหัส ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนไอ้ตรงนี้ที่ผมหานานมาก เกือบชั่วโมงเลยไอ้ที่บอกว่าอัดครึ่งชั่วโมงก็คือไอ้ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงละ คือนี่ครับมันจะบอกว่า เหมือนเด็กจะขออั่งเปานี่เราก็ยื่นอั่งเปาให้ หายไปไหนแล้วเป็นไปไม่ได้หรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะ จะเป็นผีหรือคนฉันก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะเอาโมชีขึ้นมา นี่ก็ขับเคลื่อนด้วยผู้หญิงล้วนๆนะ ล็อก กุญแจปลดล็อกได้ครับผมอุ๊ย คือชุดสีขาวนี่มันคือชุดงานศพปะ ผมไม่มั่นใจในประเพณีของจีน โมชีโมชีคุณจะไปไหน โมชีรอก่อน โมชีบอกกำไล กำไลหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความรักของเราเหรอมันยังอยู่ในกล่องบนโต๊ะห้องโถง คุณอยากให้ผมไปเอาใช่ไหม กำไลโอ้ช่วงนี้ขาดทุนดิสิ ทำอะไรก็มีแต่ขาดทุน โมชีใช่คุณหรือเปล่าโมชี ไม่มีการตอบสนองใดๆ แปลกจังทั้งๆที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่ทำไมถึงจับผ้าคลุมไม่ได้เหมือนมันอยู่ไกลกว่าที่คิด กุญแจครับผม นี่ครับมันมีเครื่องประดับผีเสื้อซึ่งเครื่องประดับผีเสื้อนี่ เอาไป เปิดกล่องที่มันอยู่ตรงกลางแต่ว่าต้องใช้2ตัวนะครับอันนี้แหละที่ผมหานาน คือไม่รู้จะเอาอะไรมัน ไม่รู้จะเอามันลงมาได้ยังไง อันนี้ประตูนี้ป่ะอันนี้แหละ เราได้กรรไกรขึ้นมาครับผม แล้วตอนที่ผม หยิบกรรไกรได้ผมก็นึกว่า มันต้องไปตัดอะไรที่มันเป็นแบบตัดให้มันหล่นลงมาอะไรเงี้ยอย่างเช่น ตรงนี้มีผีเสื้ออีกตัวหนึ่งเนี่ยครับสูงเกินไปครับผมตอนแรกผมนึกว่าต้องตัดผ้าม่านเลยอะไรเงี้ยอ๋อมันไม่ใช่ครับ มันต้องตัดไอ้นี่ ซึ่งผมก็งงอยู่ว่า แล้วจะเอาผ้าสีแดงมาทำมะเขือเทศอะไรวะเนี่ยเอาผ้ามาทำอะไร แล้วรหัสเนี้ยจะไปหาจากไหน นี่แหละครับไอ้ตรงนี้แหละที่ผมมากดเฉลยดู <laughs> ที่จริงแล้วมันคืออย่างงี้ครับ มันคือต้องเอาผ้ามาเช็ดเอาจริงเอาเสื้อเอาอะไรมาเช็ดก็ได้นะแต่ทำไมต้องเป็นผ้าสีแดงด้วยเพื่อเอามาเช็ดแล้วมันจะเห็นเป็นรหัสตรงนี้ครับนี่ครับ ก็คือหน้ารูปศพพ่อกับแม่ครับผมคือมันเปื้อนฝุ่นอยู่นั่นเองเราก็ต้องเช็ดออกด้วยผ้าสีแดงผ้าสีอื่นไม่ได้นะผ้าม่านสีอื่นก็ไม่ได้ เช็ดกับอะไรก็ไม่ได้นี่ไอ้ผ้าปูโต๊ะนี้ก็ไม่ได้นะ โอเคอันนี้ต้องเป็นอะไรเนี่ย สองแง่งนี้เราต้องค่อยๆจำครับผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน คือหน้าตามัน หน้าตาเป็นไงวะ อย่างนี้ป่ะ แล้วก็สองแง่งนี้ป่ะ ลืมอีกแล้วคือไอ้สัญลักษณ์อย่างเงี้ยแหม่สำหรับผมแล้วเป็นคนที่ความจำดีมากๆใครๆก็รู้ผมยังรู้ตัวเองเลย จะเรียกว่าตัวอะไรดีวะเนี่ย ยึกยือกับตัว X อะไรคือยึกยือกับตัว X วะ อันนี้ป่ะแล้วก็เหมือนต้องเป็นตัว X นี่ เฮ้ย จำได้เฉย คันช่าง1 ใน 6ของประเพณีแต่งงานมีความหมายว่าสมปรารถนา แล้วก็เอาไม้เนี่ยไป เฮ้ย คนกระดาษ2คนนี้คือคุณลุงคุณป้าไม่สิตอนนี้ต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่แล้ว ทำไมผมจำฉากนี้ไม่ได้วะ ท่านทั้งสองเป็นห่วงโมชิหรอผมจะหาตัวเธอให้เจอจะไม่ให้เธอเป็นอะไรเด็ดขาด นึกอยากจะไปก็ไปอะนะ อันนี้ สอยครับนี่ใช้คันชั่งในการสอย ได้มา1อันแล้ว เอ๊ะ อ๋อ นี่ครับแล้วเอาคันชั่งเนี่ยไปทิ่มหุ่น ทิ่มหัวไม่ใช่เอาไปเปิดผ้าดู เป็นธนูครับผม แล้วก็นี่ครับธนูยิงแหม อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย เรียบร้อย แล้วเราก็ได้มาแล้วครับผมผีเสื้อ2ตัวในการที่เราจะไปเปิดกล่องผีเสื้อ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ได้มาแล้วครับ กำไรหยก ของที่ระลึกของแม่ที่มอบให้กับโมชิเป็นสัญลักษณ์ของความรักความปรารถนาสุดท้ายของตน ในสุดเราก็มีกำไรครับหลังจากที่ขาดทุนมานานอาจจะ ลืมอ่านเลย ทุกครั้งที่เห็นกำไรนี้โมชิจะพูดติดตลกเสมอเธอบอกว่าแม่ในอนาคตของเธอได้เตรียมกุญแจมือไว้ให้ตั้งแต่เธอยังไม่เกิดเพื่อล็อกตัวเธอให้อยู่ในตระกูลหนิงตลอดชีวิตอ๋อ ทำไมต้องทำให้เราหยิบกำไลตัวนี้ด้วยนะ รีบไปถามเธอดีกว่าโอเคไป โมชิ ฮะประตูเปิดแล้วโมชิน่าจะรออยู่ข้างใน เข้าไปเลยครับ โมชิอยู่ที่นี่เองเหรอผมเป็นห่วงคุณแทบแย่ อย่าเข้าไป ฮะ อ้าว โมชิทำไมมีสองคนอะ คนนั้นไม่ใช่ฉันอย่าเข้าไปใกล้เธอนะ เนียโมชิ หายไปไหนแล้ว เอ้ยเธออยู่ด้านหลังคุณโมชิระวังนะ แล้วก็แฟบไปเลย ไอ้ <laughs> จือฝูช่วยฉันด้วยไปที่หมู่บ้านจางหลิง รู้ได้ไงว่าไปที่หมู่บ้านจางหลิงถามก่อนนัดกันไว้เหรอฮะกับไอ้ผีตัวนั้นไอ้ผีตัวนั้นอ่ะ โมชิโมชิ แล้วก็จบแอคหนึ่งไหว้ฟ้าดิน โอเคครับ ขอจบ EP นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ อันนี้ไม่เหมือนเป็นการเล่นนะเหมือนมาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ ลืมกดอัด <laughs> ก่อนหน้านี้เราใช้เวลานานด้วยนะก่อนหน้านี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง เกือบชั่วโมงพูดผิดเกือบชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงผมไม่ได้เล่นกากขนาดนั้นแต่ว่าใช้ตัวช่วยนะ <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่หลงเข้ามาดูแล้วก็ ขออภัยเนื่องจากว่าอันนี้ไม่ใช่ react จริงๆผมหรอกของผมมันไปตั้งแต่ take แรกแล้วแต่นี่เป็น take ที่2โอเคเดี๋ยวไว้บทที่2เดี๋ยวมาเล่นพร้อมกันจริงๆจังๆและ หวังว่าคงจะไม่นาน นะหมายถึงว่าผมเนี่ย ต่อ EP จะไม่นาน <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับอย่าลืมโมโมฉีก่อนนอนด้วยนะครับฝันดีครับบ๊ายบาย